Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับวันศุกร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MBA Weekly นะครับผมยังคงอยู่กับหนังสือเล่มนี้นะครับ The MBA Compass ของอาจารย์โบโดเชเลเกมิชกับอาจารย์จอชอีเลียฟนะครับก็ รีวิวมาหลายหลายตอนเลยนะครับ แต่ก็ยังมีหลายตอนที่ยังเป็นประโยชน์อยู่นะครับ แต่ก็เปิดดูแล้วนะ ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นตอน conclude นะครับเป็นตอนสุดท้ายเนี่ย ตอนนี้ที่อยากจะมาชวนคุยเนี่ยก็คือ long term impact นะครับ ก็คือผลกระทบในระยะยาว ของ degree MBA นะครับ ก็จะเป็นการพูดในภาพใหญ่มากกว่าว่าการที่ประเทศเรามีคนจบ MBA เนี่ยส่งผลอะไรกับประเทศเรา แน่นอนเรื่อง benefit ของ MBA ของคนเรียน ตรงนั้นเนี่ยเคยรีวิวไปอยู่บ่อยอยู่แล้วนะครับ ท่านเห็นอยู่แล้วว่า MBA เปลี่ยนช่วยท่านเปลี่ยนสายการเรียนช่วยท่านทำให้ท่านเติบโตในองค์กรอะไรเงี้ย แต่เรา มามองภาพใหญ่ของประเทศเรานะครับว่าอย่างเด็กจบ MBA ไม่ว่าจะที่ไหนนะครับ ทั้งในและต่างประเทศเนี่ยจะช่วยเหลือประเทศเราในระยะยาวได้อย่างไรบ้าง อ่ะมาในมุมแรกนะครับ มุมแรกเป็นเรื่องของการเมืองนะครับ ผมว่าจริงๆแล้ว รัฐบาลหรือจะเป็นว่าหน่วยงานภาครัฐ ต่างๆเนี่ย ก็ต้องใช้หลักการบริหารเช่นเดียวกันนะครับเอาเราพูดถึงหน่วยงานภาครัฐที่เราเป็นจะเรียกว่าเป็นผู้ใช้บริการก็ได้นะครับ จริงๆมันก็หนีไม่พ้นของการบริหารนะครับ การจัดการ มันเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นหน่วยงานเอกชนที่มุ่งเน้นแสวงหาผลกำไรเท่านั้นเอง แต่ว่าหลักการที่เราเรียน MBA เนาะ พูดถึงเรื่องของการจัดการการเงิน แล้วก็ต้องรู้จักบัญชีการเงินเนี่ย เป้าหมายอาจจะไม่ได้บอก maximize profit หรือกำไรสูงสุด แต่ว่ารัฐก็มีทรัพยากรจำกัด มีงบประมาณจำกัด เราจะบริหารจัดการงบประมาณยังไง ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี อันนี้ก็มีส่วนช่วยนะ เราเรียน operation management นะครับ การบริหารจัดการทางด้าน operation ทางกระบวนการอันนี้เต็มๆ จะให้บริการยังไงที่เกิดความคล่องตัวนะครับ ลูกค้าหรือว่าผู้ใช้บริการพึงพอใจนะครับ เราเรียนเรื่องของ Human Resource Management ใน MBA นะครับ บริหารจัดการบุคลากรนะ ก็อันนี้ก็งานใหญ่ของภาครัฐเลยนะครับ จะทำยังไงให้บุคลากรภาครัฐมีคุณภาพ มีความสุขในการทำงาน เรียนเรื่อง strategic management นะครับ เรื่องของการจัดการเชิงกลยุทธ์ ภาครัฐเขาจะเรียกยุทธศาสตร์ก็คล้ายๆกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าคนเรียน MBA สามารถนำไป apply ในภาครัฐ ในรัฐบาลในกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ผมคิดว่าทำได้ มากๆนะครับ แล้วต้องบอกว่าลูกศิษย์ MBA ธรรมศาสตร์ผมก็หลายคนก็มาจากภาครัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการที่เรามีการบริหารจัดการเรียน MBA กันมา เราก็สามารถนำความรู้เหล่านี้เนี่ยไปช่วยในมุมมองของการเมืองภาครัฐได้ ดีมากๆระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ ประโยชน์อันที่ 2 อันนี้จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ แน่นอนครับในภาพย่อยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับ การที่เราได้เรียน MBA เนี่ยเราก็จะทำให้หน่วยงานหรือองค์กรหรือบริษัทที่เราทำงานอยู่เนี่ยมีผลประกอบการที่ดี ลดต้นทุนที่มันไม่จำเป็นลงนะครับ มีการให้บริการที่ตอบโจทย์ลูกค้า แต่การที่หน่วยงาน องค์กรบริษัทเหล่านั้นทำกำไรได้ก็ส่งผลกระทบกับ เศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ ลองนึกภาพถึงบริษัทที่เรา เอาความรู้ MBA ไปปรับใช้จนทำให้บริษัทหลายบริษัทขององค์กรในประเทศไทยประสบผลกำไร แน่นอนครับเศรษฐกิจเราก็น่าจะมีโอกาสที่จะดีกว่าการที่บริษัทเปิดมาแล้วเจ๊งปิดบริษัทกันหมดเลย เพราะว่าบริหารจัดการไม่มีความรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทั้งทางตรงและทางอ้อมเนี่ยผมคิดว่าความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการ โดยเฉพาะการที่ได้เรียนจากหลักสูตรชั้นนำของประเทศ MBA ต่างๆเนี่ย ก็น่าจะมีส่วนช่วยทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้น นอกเหนือจากนี้เนี่ย การแข่งขันปัจจุบันนะครับ มันไม่ได้เป็นการแข่งขันเฉพาะในประเทศไทยต่อไปแล้วนะครับ วันก่อนอ่านหนังสือของคุณท็อปจิรายุ ซึ่งเป็นเจ้าของ Bitkub เนี่ยบอกว่าถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองนะครับ เราก็จะเจอ คู่แข่งจากต่างชาติเข้ามา บริหารจัดการ เช่นแอปเราไม่ทำเองต่างชาติเขาก็ทำบริการตัวนี้เราไม่ทำเองต่างชาติเขาเข้ามาเพราะเขาเห็น opportunity ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้ความ การบริหารจัดการนะครับที่ดีที่เป็นระบบที่ up to date จากการเรียน MBA ก็ส่วนหนึ่งนะคือคุณจะไปเรียนรู้เองก็ได้ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าผมพูดในมิติของ MBA เนี่ย ส่วนนี้ก็จะมีส่วนที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ ในเชิงหน่วยย่อยก็คือเชิงหน่วยงานบริษัท แต่ว่าในภาพใหญ่ก็คือช่วยดึงเงินจากต่างประเทศเข้ามา หรืออย่างน้อยๆไม่เสียเงินไปยังต่างประเทศ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจประเทศเราดีขึ้นได้ ประโยชน์อันถัดมาคือเรื่องของสังคมครับ จริงๆ การบริหารจัดการที่เราเรียนเนี่ยมันไม่ได้เน้นเรื่องของกำไรขาดทุนอย่างเดียว มันเน้นเรื่องของ Impact ทางสังคมอะอย่าง MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยเรามีวิชาเกี่ยวกับ CSR เลยนะครับ Corporate Social Responsibility นะครับความรับผิดชอบทางสังคมขององค์กรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้กลายเป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะเทรนด์ในโลกนี้ทั้งในโลกและในประเทศเราเราพูดถึงเรื่องของ sustainability นะครับความยั่งยืน การทำธุรกิจที่ทำให้โลกร้อนทำธุรกิจที่หวังกำไรระยะสั้น แต่ทำให้เกิดความเสียหายระยะยาวเนี่ยโลกเราไม่ยอมรับนะครับ เราพูดถึงพวก carbon footprint เราพูดถึงเรื่องของ ESG นะครับ equality ต่างๆ governance social อะไรพวกนี้นะครับ เราพูดถึง diversity พวกเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของ คือมันไม่ใช่เทรนด์แบบแฟชั่นมาแล้วไปนะ ผมว่ามันกลายเป็น a must a must ก็คือสิ่งที่องค์กรต้องคำนึงถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียน MBA แน่นอนอย่างน้อยๆ ก็ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเราก็เน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษถึงกับเป็นวิชาบังคับนะครับที่จะต้องมาเรียนเรื่องเกี่ยวข้องกับผลกระทบของธุรกิจกับสังคมต่างๆ มันทำให้สังคมดีขึ้นแน่ๆครับ มันอาจจะช่วยทั้งในภาพใหญ่อย่างเช่นโลกร้อนเราพูดถึง PM 2.5 เนี่ยเอาตรงๆนะถ้าเรามีการบริหารจัดการที่ดี มันก็จะมีส่วนช่วยลด PM ได้ อย่างที่เมื่อกี้พูดนะว่ากระทรวงทบวงกรมต่างๆ เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ แต่เราจะทำยังไงให้กระบวนการหรือ System หรือระบบพวกนี้เนี่ยมันทำงานได้ดีเนี่ยความรู้ทางด้านการบริหารจัดการก็จะช่วยได้ แล้วเราก็เน้นเรื่องของสังคมเป็นหลัก ผมก็เชื่อว่าสังคมก็น่าจะดีขึ้นไม่มากก็น้อย อันที่ 4 เป็นเรื่องของเทคโนโลยี ตอนนี้เราพูดกันเยอะมากเนาะเราพูดถึง AI ChatGPT Claude อะไรล่ะ Bard Gemini อะไรเงี้ยพวกเนี้ยคือมันไม่ได้เฉพาะ AI นะ จริงๆแล้วการเรียน MBA เนี่ยมันพูดถึงบริหารจัดการ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็พูดถึงเทคโนโลยีต่างๆ เหล่านี้ที่มันเข้ามา disrupt คำว่า disrupt คือมันมาเปลี่ยนอุตสาหกรรม เปลี่ยนองค์กร เปลี่ยนการแข่งขันต่างๆ นานา เพราะฉะนั้นเนี่ยในองค์กรระดับโลกเราเนี่ยหลาย ๆ องค์กรที่เป็นพวก Tech Company เนี่ยก็ถูก run หรือถูกบริหารจัดการโดยคนที่จบ MBA กันทั้งนั้นนะครับระดับโลกเลยนะ ผมว่าในระดับประเทศไทยเนี่ยถ้าเรามีความรู้เรื่อง MBA ประกอบกับความรู้ทางด้านเทคโนโลยีเข้ามาร่วมมือกันทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ผมคิดว่าจะช่วยทำให้ความสามารถในเชิงดิจิตอลในเชิงเทคโนโลยีเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยวันนี้ก็เพิ่งไปบรรยายมาเป็นเรื่องของการ เรื่อง digital transformation แต่ผมไม่ได้บรรยายเรื่องนี้นะครับ ผมไปบรรยายในหลักสูตรนี้ แต่ว่าเกี่ยวข้องกับการวัดผลเรื่อง OKR อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเรื่องพวกนี้จะเพิ่ม ความสามารถขององค์กรนะครับ เราอย่าไปคิดว่าเอ้ยมันไกลตัวไกลตัวโลกเราทั้งโลกใช้ ถ้าคุณไม่รู้จักเรื่องพวกนี้ในภาพเล็กๆ คือตัวคุณเองคุณก็จะเสียเปรียบคนอื่น ที่เขาบอกว่า AI เนี่ยมันเป็นไปได้ทั้ง threat และ opportunity threat ก็คือเรื่องของภัยคุกคาม มันจะมาแทนคน มันจะมาแทนคน มันจะมาแทนคนที่ไม่รู้จักใช้มันครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้จักใช้มันมันจะกลายเป็นเครื่องมือ มันเหมือนเครื่องคิดเลขที่แต่ก่อนเราก็แอนตี้กันเนาะ ห้ามเอาเครื่องคิดเลขคิดอะไรเงี้ย ต้องคิดด้วยในใจเท่านั้นอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ การใช้เครื่องคิดเลขเป็นธรรมดานะครับ เราสามารถช่วยได้ เรามีคอมพิวเตอร์มหาศาล แต่ก่อนการเกิดขึ้นของคอมพิวเตอร์ก็มีคนทำนายว่าคนจะตกงานกันหมดเลยเพราะคอมพิวเตอร์มันทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง แต่ไม่ใช่ฮะ คนก็ยังทำงานอยู่ครับ แต่ใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือ เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มีคอมแทบทำงานไม่ได้ ผมว่า AI จะมาทรงเดียวกันแต่เราต้องรู้จักใช้ เพราะตอนนี้ถ้าเกิดใครใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นเนี่ยคุณไปทำงานลำบากนะครับ เหมือนต่อไปอ่ะคุณใช้ AI ไม่เป็นอ่ะผมคิดว่าคุณก็ทำงานลำบาก อันอีกอันถัดไปก็เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเลย environment โดยเฉพาะเลยนะครับ โอ้ นักศึกษา MBA เราหลายๆ คนก็ทำงาน NGO นะ เป็นหน่วยงานภาครัฐ ไม่ใช่ภาครัฐสิ มันจะเป็นแบบ non profit อะนะครับ เป็นจะเรียกว่า ไม่ใช่องค์กรที่รัฐบาลตั้งเป็นหน่วยงานรัฐ แล้วก็ไม่ใช่เอกชน แต่ว่าเป็นองค์กร ที่ช่วยเหลือด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องต่างๆ นานานะครับ ก็เหมือนเดิมฮะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมก็ต้องใช้การบริหารจัดการ ถ้าเราใช้ไม่เป็นหรือว่าเราบริหารจัดการไม่ดี งบประมาณต่างๆ ที่เข้ามาก็ถูกใช้อย่างฟุ่มเฟือย หรือว่าใช้อย่างไม่ถูกต้องผลลัพธ์ที่จะเกิดมันก็เกิดขึ้นน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นในองค์กรต่างๆ ก็ต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถทางด้านการบริหารจัดการในรูปแบบนี้เพื่อจะได้ขับเคลื่อนพวก การจัดการสิ่งแวดล้อมต่างๆ มีคำว่าจัดการแปลว่าทุกอย่างมันจำกัดนะครับ มันมีทรัพยากรจำกัด มีนู่นมีนี่จำกัดนะครับ ผมเชื่อว่าการผลิตนักศึกษา MBA คนที่มีความรู้เรื่องการบริหารจัดการ ก็จะมีส่วนช่วยที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมเหล่านี้เนี่ยดีขึ้นได้ อีกเรื่องครับเป็นเรื่องกฎหมาย จริงๆ ด้วยธุรกิจปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่ามันมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ คุณเอาแค่ตอนมีอยู่ช่วงหนึ่งนี่บิตคอยกำลังดัง และตอนนี้ก็กลับมาดังอีกแล้วนะคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็เขย่าวงการพอสมควรว่ามันไม่เคยมีกฎระเบียบเรื่องนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือการกลับไปเช็คเรื่อง กฎหมายต่างๆ ว่ามันล้าสมัยไหม มันเป็นตัวขัดขวาง ในอีกมุมนึง เราก็ต้องมีการควบคุมการ control ไม่เช่นนั้นเนี่ยเครื่องมือพวกนี้มันอาจจะกลายเป็นอุปสรรค หรืออาจจะกลายเป็นความเสี่ยงขององค์กรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องกฎหมาย ถ้าคนออกกฎหมายไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเลย คุณก็อาจจะออกกฎหมายที่ล้าสมัย คุณก็อาจจะออกกฎหมายที่มันไม่ทันโลก แล้วกลายเป็นว่า ประเทศไทยเอง องค์กรไทยเองเนี่ยอาจจะถูก จำกัด ไม่สามารถจะแข่งขันกับโลกภายนอกได้ เนื่องจากคนออกกฎหมายเองเนี่ยไม่มีทักษะหรือความรู้ทางด้านธุรกิจ ลูกศิษย์หลายคนของผมเหมือนกันนะครับ MBA จบนิติศาสตร์มาครับ เขาก็จะเสริมพลังเขา เขามีความรู้ทางด้าน กฎหมายอยู่แล้ว แต่พอเขามีความรู้ทางด้านธุรกิจ เขาเข้าใจธุรกิจมากขึ้น กฎหมายสมัยใหม่ที่จำเป็นที่จะต้องออก มันก็จะสามารถเอื้อ ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของการควบคุม และก็ทั้งเรื่องของการทำธุรกิจได้เป็นอย่างดี แล้วผมเชื่อว่า องค์กรก็จะเติบโตไปได้โดยที่ความเสี่ยงมันก็จะไม่มากนัก เพราะว่าก็มีกฎหมายบางอย่างควบคุมอยู่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ strict หรือว่าเข้มงวดจนทำธุรกิจกันไม่ได้เลย อันถัดไปคือเรื่องของ ethic จริยธรรม ผมว่าเรื่องของธุรกิจกับจริยธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่แยกออกจากกันไม่ได้ ผมว่าถ้าองค์กรใดเอาแต่กำไร แล้วก็ทำอะไรที่มัน สีเทาหรือสีดำก็คือผิดกฎหมายหรือว่าหมิ่นเหม่ต่อจริยธรรมเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าองค์กรแบบนั้นเนี่ยจะอยู่ไม่รอด ต่อให้ไม่ผิดกฎหมาย แต่ว่าเป็นการกระทำที่มันไม่ซื่อสัตย์เป็นการกระทำที่มันไม่ใช่ การกระทำที่ดีเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น question mark กับผู้บริโภค โดยปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าเรื่องราวที่เราเห็นอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ย มันสามารถเกิดขึ้นแล้วมันส่งผลอย่างมากกับองค์กรนะครับ คุณไปโกงลูกค้าสักคนหนึ่งเนี่ย คุณอาจจะบอกไม่เป็นไรหรอกไอ้ลูกค้าคนนี้เนี่ยโกงมันไปเลย แต่คุณโกงเขาเนี่ยเขาอัดคลิปมาเขาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเนี่ยคนแชร์กันเป็นล้านๆเลยนะครับ แล้วคุณคิดดูธุรกิจคุณอะจะเสียหายขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปคิดว่างั้นเราต้องมี ethic เพราะว่าเรากลัวคนเอาเรื่องแย่ๆไปพูดนะจริงๆ ethic มันคือจริยธรรมเนี่ยมันควรจะอยู่กับจิตใจของเราอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าการทำนั้นเนี่ยไม่มีใครจับได้หรือว่าไม่เสียชื่อเสียงก็ยังไม่ควรอยู่ดี ผมว่า MBA ตรงนี้ก็ต้องเสริม ซึ่งธรรมศาสตร์ก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็มีวิชาที่เน้นเรื่องนี้ จริงๆมันคือ DNA ของธรรมศาสตร์ส่วนหนึ่งเลยครับ เรื่องของจริยธรรมประชาชน เรื่องอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ เราควรจะมุ่งเน้นนะครับ แล้วเรื่องสุดท้ายเนี่ยเขาเป็นเรื่องของจะเรียกว่า demographic นะครับเป็นเรื่องของประชากรศาสตร์ต่างๆ คือผมว่าเทรนด์ในโลกนี้เราจะต้องมองให้ออกนะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไง แค่ในประเทศไทยเองเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะนั้นเดาได้เลยฮะ ว่าอนาคตเนี่ยจะมีความต้องการ ใน sector ของผู้สูงอายุเยอะมาก การมองเทรนด์แบบนี้ออกเนี่ย มันทำให้การบริหารจัดการทำได้ง่าย แล้ว MBA เองก็จะเข้ามาตอบโจทย์ เอาแค่ธุรกิจก่อนเนาะ ตอนนี้มีโอกาสมหาศาล ในกลุ่มของธุรกิจของผู้สูงอายุ ซึ่งถ้าคุณจะไปรอให้คนแก่ก่อนแล้วค่อยมาทำเนี่ยอาจจะช้าไป จริงๆ ผมเห็นการขยับของหลายๆ หน่วยงาน หลายๆ บริษัทที่จะเข้ามาจับกลุ่มเทรนด์ตรงนี้ชัดเจน นะเพราะนั้นเราวิเคราะห์เราทำตรงนี้ได้แล้วการที่เรามีคนจบ MBA ไป มันจะทำให้การตอบโจทย์ผู้บริโภคในแต่ละกลุ่มทำได้ เร็วขึ้นง่ายขึ้นและดีขึ้นนะครับ ก็จะมีส่วนช่วยนะครับที่ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ประเทศอื่นๆ เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ ที่เราจะพูดถึงเรื่องของประโยชน์ของ MBA ที่จะมี ต่อประเทศชาติเรานะครับ เป็นการ conclude หนังสือเล่มนี้นะครับ The MBA Compass ของอาจารย์โบโดเชลเกมิชแล้วก็อาจารย์จอชอิเลียฟนะครับ ซึ่งผมก็รีวิวมาหลากหลายตอนทีเดียว แต่ว่าเข้าใจว่าไม่มีแปลไทยหรอก เพราะว่าแบบหนังสือแบบนี้มัน niche niche ก็คือมันเฉพาะเจาะจงมากพอสมควร โอกาสที่เขาจะแปลแล้ว คือคนแปลเนี่ยเขาก็สำนักพิมพ์เองอะเนาะเขาก็จะหวังจะต้องมีคนสนใจเยอะๆนะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ก็อาจจะแบบคนบางกลุ่มเท่านั้นที่สนใจเรื่อง MBA อะไรเงี้ย แต่ผมก็ถือโอกาสว่าผมจัดรายการ MBA Weekly ก็อยากที่จะ นำเสนอ แนวคิดต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อคนเรียนหรือคนอยากเรียนหรือคนที่เรียนจบไปแล้วนะครับ คราวนี้เรื่องสุดท้ายก็อยากจะประชาสัมพันธ์เพราะว่ามาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากเรียน MBA ธรรมศาสตร์นะครับ มันมี requirement 2 อย่างคือ 1 ประสบการณ์ทำงาน อย่างต่ำ3 ปีหลังจากจบปริญญาตรี แล้วก็อันที่ 2 คือต้องมีคะแนนสอบ Smart 2 ส่วนประสบการณ์ทำงานทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ ถ้าท่านยังมีไม่เยอะก็ยังสมัครไม่ได้ แต่ถ้าท่านมีเยอะแล้วเนี่ยก็เหลือ Smart 2 เพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่ามันอยู่ในช่วงรับสมัครสอบพอดีครับ เปิดรับสมัครช่วง 6 ถึง 22 เมษายนนี้เท่านั้น แล้วจะสอบวันที่ 28 เมษายนถ้าหลุดรอบนี้ไปแล้วไม่มีคะแนน Smart 2 เนี่ย ปีการศึกษานี้สมัคร MBA ธรรมศาสตร์ไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบเข้าไปเพจ MBA ธรรมศาสตร์ก็ได้นะครับ MBA ตรงตัวแล้วก็ THAMMASAT เข้าไปจะมีรายละเอียดตรงนี้นะครับ แล้วก็สมัครสอบเข้าไป สอบ Smart 2 มีคะแนน มีประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า 3 ปีรีบสมัครนะครับ คราวนี้วันสมัครอ่ะ ท่านต้องสมัครพร้อมคะแนน Smart 2 ภายในวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับ ถ้า เวลาสมัครเนี่ยมันกรอกไปสมัครก็จริงต้องจ่ายเงินค่าสมัครด้วยนะครับ ไม่งั้นกรอกเลยคิดว่าสมัครแล้วก็ไม่ได้นะครับ ถ้าหลุดรอบนี้ไปก็หลุดปีการศึกษา 2567 นะครับ ก็จะเรียนแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ อีกงานหนึ่งขออนุญาตเรียนแจ้งประชาสัมพันธ์ คือผมจัด MBA ธรรมศาสตร์ทอล์คครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 แล้วนะครับ รอบนี้เนี่ยเรียนเชิญคุณเกรียงศักดิ์นิรัตน์พัฒนใสซึ่งจะเรียกว่าเป็น Executive Coach คนแรก ๆ ของประเทศไทย มาบรรยายพูดแล้วก็ทำเวิร์กช็อปเรื่อง Fast Tracking Your Executive Career Insight and Advice นะครับ จัดวันที่ 20 เมษายนนี้นะครับ เวลา 10 โมงถึงเที่ยงห้อง 201 ที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาลัยธรรมศาสตร์ เดี๋ยวผมจะ โพสต์ลงในเพจ Nopadol's Story และเพจ MBA ธรรมศาสตร์ด้วยนะครับ ก็ท่านก็เข้าไป register สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมั่นใจว่าท่านได้ ลงทะเบียนไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ โอเคครับ วันนี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.